วันที่สี่ ขี้เกียจสัตว์ เพิ่งตื่นด้วย ตอนนี้ก็ สองทุ่มนะครับ นี่ กำลังดีเวลาออกกำลังกาย สองทุ่ม เปิดเพลงหาเพลงก่อน ขี้เกียจฟังเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ว่ะ เอาเพลง เปิดตอนนี้ ไม่ได้อีก ไปไม่มีลิขสิทธิ์ก็ไม่มีลิขสิทธิ์ ผมบอกเลยว่างงสัสสัส Arm Day นะครับวันนี้เล่นแขน วันที่สี่แล้วเว้ย
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind Fix yourself and realign yourself with the world, baby. Yeah. Breathe slow, baby. Yeah. Ooh. We should breathe slow. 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 Breathe slow. We should breathe slow. Breathe slow.
เดียว วันนี้กินน้ำหลายเลิกหลายเลิกหลายรอบ แป๊บเดียวยี่สิบสองนาทีแล้วนะ โอ้ยเหนื่อย แพทย์เขาแนะนำให้ออกกำลังกาย อาทิตย์ละประมาณสามครั้งครั้งละครึ่งชั่วโมง เราเฉลี่ยหารกัน จันทร์ถึงอาทิตย์ จันทร์ถึงอาทิตย์แม่งเลยนะ น่าจะถึงอยู่มั้ง คงพร้อมแหละคงพร้อมแหละ ถ้าทำทุกวัน โอ้ เสร็จ จบวันที่สี่นะครับ เหนื่อยเหนื่อยจริงๆดูคนตรงนี้ก่อน ก็ ได้เรื่องอยู่ สี่วัน เหมือนจะเริ่มได้เรื่องแล้วนะครับ มันก็ จะ ตึงๆมาหน่อยนะครับ มันเล่นช่วงแรกๆเนาะ กล้ามเนื้อมันยังไม่ชินนะครับ มันแบบ มีความตึงของกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมา สักพักมันชินมันก็จะแบบ ดูปกตินะ ต้องเล่นเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ มันก็ต้องรักษาแหละนะครับ มีรุ่นพี่คนหนึ่งบอกไว้เนาะว่า เล่นแบบนี้มันก็เหมือนเราสูบลมเข้าลูกโป่งนะครับ วันไหนเราหยุดนานๆเนี่ยลูกโป่งมันก็แฟบนะ เหมือนกันกล้ามเนื้อนะครับ นั้น ต้องทำเป็นประจำนะ ผมก็ห่างมาเป็น เอาจริงๆก็เป็นปีกว่าๆนะครับ ปี สองสาม ปีได้มั้ง นะครับ ก็เล่นบ้างแต่ประปรายมันไม่ได้ประจำนะครับ มันเลย สภาพเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ลงพุงนะครับ กินทิ้งกินขว้างครับ พุงย้อยเลยทีนี้นะครับ เพิ่งมารู้สึกได้ช่วงก่อนที่มี เริ่มเห็นเหนียง เหนียงตัวเองออกนะครับ ก็เลยไม่ไหวละ เลยเกิดเป็น challenge นี้ขึ้นมานะครับ พุงศาสตร์นะครับ เจอกันใหม่วันที่ห้าวันพรุ่งนี้ See you.